สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแม่เหมียวเด้อค่ะมื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณครูแม่เหมียวแม่เหมียวกะกำลังเตรียมตัวจะไปบ้านน้องมานะนะคะมื้อนี้เดินทางไปทางภูพานนะคะไปเยี่ยมไปยามคุณย่าแน่เนาะไปสวัสดีปีใหม่ทางครอบครัวคุณย่าหลังจากที่เฮ็ดงานผ้าป่าวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเสร็จแล้วก็ได้แต่แค่คุยกันทักทายกันบัดนี้นะคะก็พอว่างเว้นจากกิจกรรมในจักหน่อยจริงๆก็มีงานอยู่ดอกค่ะเนาะจะไปงานบุญเขาเจ้าก็เป็นช่วงบ่ายช่วงแลงไปพู้นล่ะเนาะค่ะคุณครูจั่งสิไปคิดฮอดเพิ่นนี่ล่ะค่ะเนาะห่างหายกันไปเพราะว่าครอบครัวของเพิ่นก็ประดุจเหมือนกันกับญาติของคุณครูเนาะค่ะความรักความแพงที่เกิดจากบักหลามานะมันก็เชื่อมโยงมาให้เราเป็นคล้ายๆเป็นครอบครัวเดียวกันพอให้กำลังใจกันก็อยากแวะไปหาเพิ่นเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่ก็ติดตามคุณครูไปในในในระหว่างการเดินทางไปนำกันว่ามีหยังแหน่เป็นอ่าหยังเกาะมีหยังแหน่เปลี่ยนแปลงนะคะอ่าเห็นทางปู่ทางย่าเพิ่นอ่าถ่ายคลิปนะคะทางอาเพิ่นลงมาว่าบ้านบักหลาเป็นแบบใดเดี๋ยวคุณครูก็สิไปเจาะรายละเอียดมาให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นได้หยังเกาะได้เห็นอย่างชัดเจนสอบถามอิหยังได้ก็มาเบิ่งได้เด้อค่ะคุณครูก็สิได้ให้เป็นถามต่อให้เนาะค่ะว่าเป็นแบบใดก็เรือนบักหลาก็กำลังสร้างกำลังปลูกกำลังแปลงก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ฮักแพงบักหลาคือเก่าเนาะค่ะความฮักความแพงบ่มีข้อแม้บ่มีข้อจำกัดอิหยังก็อ่าเฮาก็ถือว่าให้กำลังใจเพิ่นนี่ล่ะเนาะไปแสดงทางใดก็ให้เดินทางปลอดภัยนะคะสุขภาพร่างกายก็ให้แข็งแรงเพราะว่าศิลปินนี่มันบ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเนาะสิ่งเดียวที่ที่จะดูแลได้คือต้องให้ร่างกายเจ้าของนี่แข็งแรงถ้าเกิดแข็งแรงปุ๊บทุกอย่างมันก็จะออกมาดีการฝึกซ้อมการแสดงหรืออารมณ์ในการแสดงบนเวทีมันก็จะออกมาได้ได้ดีเนาะค่ะได้ดีซึ่งเราก็เห็นมาเนาะเดี๋ยวนี้บักหลาเราก็สิไคขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นก็หยังเกาะอ่าปรับตัวได้นะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งกับคุณครูแม่เหมียวก็ยังให้กำลังใจอยู่คือเก่าเด้อยังเชียร์ยังแชร์เห็นการเติบโตของอีหล่านี่โอ้ต้องภาคภูมิใจรอบหนึ่งปีเนาะที่ตั้งแต่เป็น เอฟ ซี เพิ่นตั้งแต่พ้อกันครั้งแรกยังจำภาพเหล่านั้นได้ว่านอนอยู่ข้างคอกงัวอยู่ในเรือนก็หลังใหญ่แหละเนาะก็ให้กำลังใจคือเก่านะคะแล้วก็น้องโซเฟียมื้อนี้ที่บอกว่าตะกี้ว่าสิไปจากบ้านสักเก้าโมงโอ้มาคิดพ้อโซเฟียเพิ่นออกเพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลออกมาแล้วโอ้น้ำตาซึมนำเพิ่นได้เด็กน้อยผู้หนึ่งที่มีความฝันของเจ้าของอยากเป็นหมอลำอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินพวกเราก็คอยให้กำลังใจเด็กน้อยอายุแค่สิบสองขวบร้องเพลงได้ขนาดนี้หน้าตาน่ารักบุคลิกภาพที่ดีคอยเบิ่งคอยชมเด้อค่ะเด้อว่าน้องสิเติบโตมาได้โด่งได้ดังส่ำใดนะคะคุณครูเชื่อเลยว่าเด็กน้อยคนนี้ สิโด่งสิดังไปได้ไกลนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ต้อง อ่า ให้กำลังใจคือกัน ว่าคนรักคนแพงของเราเนาะ สิ่งเดียวที่เราจะเฮ็ดได้ ให้กำลังใจเพิ่นก็คือ อ่า ให้กำลังใจเพิ่นแม่นบ่คะ ให้เพิ่นได้มีกำลังใจในการที่จะทำงาน คุณครูแมวเหมียวกำลังสิออกเดินทางเด้อ เฝ้าเบิ่งเฝ้าติดตามนะคะ <laughs> ให้คุณครูเดินทางปลอดภัยแล้วก็ อ่า หยังก็บ่มีอุปสรรคในการไป มื้อนี้ เอ้า ตั้งใจไปแหน่ลืมบอก ไปเบิ่งบ้านบักหล่ามานะว่า เออ เพิ่นสร้างเพิ่นแปลงไปฮอดไสแบบใด มีแผน มี plan ในการที่จะสร้าง มีห้องจักห้อง มีห้องน้ำห้องหยังบ่ ก็สิไปถามมาให้เบิดซุอันซุแนว ที่บ่ให้คาใจของพ่อแม่เพิ่นนั่นล่ะเนาะค่ะ ก็สิมี ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะไปเบิ่งว่า เอ่อ วัดที่เราเฮ็ดผ้าป่าไป ความคืบหน้าก้าวหน้าของเพิ่นฮอดไส อันนี้ก็สิบ่ได้ไปละลาบละล้วงเพิ่นดอกเนาะค่ะ ก็อาจจะขี่รถผ่านผ่านไปเบิ่ง นะคะ ว่ามัน มันมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปส่ำใด พ่อแม่ เอฟ ซี ก็สิได้สบะ สบายใจ แล้วก็สาธุบุญนำกันที่ได้เฮ็ดร่วมกันเนาะค่ะ ว่าเราเอาไป อ่า ให้เพิ่นแล้ว เพิ่นก็สร้างนะคะ เพิ่นก็แปลงให้มันเป็น อ่า สิ่งที่หยังเกาะเกิดประโยชน์ใน ในเป้าหมายในจุดประสงค์ของเพิ่นที่ต้องการเฮ็ดต้องการสร้างเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ไปชื่นชมยินดีกับคุณย่าว่าได้เวียกเพิ่มขึ้นแม่นบ่ <laughs> อ่า แค่ซื้อควายให้ ให้เพิ่นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เออ ก็ได้เวียกขึ้นมา แต่ว่าก็เป็นความสุขเพราะว่าเพิ่นก็มีพื้นที่เลี้ยง มีหนองน้ำมีหยังอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้อีกนะคะ ตามหาน้องกายนะคะ น้องกายศิลปิน อ่า น่า คิดว่าน่าจะเป็นศิลปินคนใหม่นะคะ ในวงการของ อ่า วงการหมอลำ วงการเพลง เพราะว่าหนึ่งล่ะ รูปร่างหน้าตาละม้ายคล้ายกันกับน้องมานะ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปหาได้ไปเห็นไปสัมภาษณ์เพิ่น ก็สิเป็นอีกมิติหนึ่งเรื่องราวดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับพวกเราว่า อ่า ให้น้องได้มีหยังเกาะ มีโอกาสได้แสดงผลงาน อ่า หน้าตาคล้ายแล้ว เสียงคล้ายแล้ว เอามาลองร้องเพลงเบิ่งดูสิเสียงดีบ่ เอ้า ติดตามคุณครูไปเด้อ เดี๋ยวคุณครูออกเดินทางแล้วค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ใน ในระหว่างเส้นทาง เบิ่งคลิปเบิ่งหยังของคุณครูไปตลอดเส้นทางของคุณครูเดินทางไปมื้อนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณครูไปไลฟ์สดให้เบิ่ง ทำคลิปให้เบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ